ครับสำหรับภาพที่ทุกท่านได้เห็นนะครับในเรื่องของนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศนะครับนิยมเดินทางมาล่องห่วงยางนะครับที่แม่น้ำบายนะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่สามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนในพื้นที่เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็กิจกรรมก็ทําให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถมีความสุกสนานแล้วก็ ใช,ช้วิดอยู่ในพื้นที่ของอำเภอปลายนะครับสามารถเพิ่มระยะเวลาความหนักให้กับพื้นที่ของปลายได้มากขึ้นก็จะเห็นว่าในช่วงนี้ถึงแม้จะเข้าสู่ฤดูร้อนนะครับแต่ว่าอุณหภูมิที่ไม่ห้องสอนหรือที่ปลายเนี่ยก็ยังเย็นสบายตลอดทั้งวันนะครับแล้วก็ในช่วงของกิจกรรมน่องของยาไม่น้ำปลายเนี่ยครับจริงๆแล้วเนี่ยมีมาหลายปีแล้วนะครับแต่ว่าเพิ่งจะมาติดตลาดตั้งแต่ปีที่แล้วเป็นต้นมานะครับโดยทางทรทร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีกหลายหน่วยงานเนี่ยก็ไปส่งเสริมนะครับการท่องเที่ยวในเรื่อง,องอนนรเรื่องของฤดูรรมน่อองงขยา ไม่นำไปเนี่ยทำให้นักท่องเที่ยวได้รับความสุขนานได้รับประสบการณ์ในการชมทิวทัศน์ตามธรรมชาติต่างๆนะครับแล้วก็ไปเชื่อมโยงกับเทศกาลข้าวเหนียวมะม่วงซึ่งเป็นอาหารของคนไทยนะครับเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งนะครับซึ่งอันนี้ต้องขอบคุณคุณมิลินะครับเราก็ได้นํากระแสะของข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยมาขายพ่วงกับเรื่องของกิจกรรมร่องของอยางทําให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้รับความนิยมแล้วก็มาใช้บริการอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งใน ในช่วงของปลายปีที่แล้วนะครับตั้งแต่ช่วงของเดือนพฤศจิกายนถึงตุลาก็เริ่มมีกระแสการล่องห่วงยางเข้ามามากขึ้นนะครับทำให้หลายฝ่ายนกังวลว่ากิจกรรมล่องห่วงยางเนี่ยอาจจะมีอันตรายหรือไม่หรือว่าจะได้รับการดูแลในเชิงของสิ่งแวดล้อมอย่างไรแล้วรวมไปถึงขนมทมเนียมประเพทีวัฒนธรรมนะครับที่ชาวนักเที่ยวชาวต่างประเทศเนี่ยจะนิยมสวมใส่ชุดว่ายน้ำหรือชุดบิกินี่นะครับเกรงว่าจะเข้าไปส่งผลกระทบต่อชุมชนนะครับในการนี้เราก็ได้ร่วมกับหน่วยงานเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นทางทางจังหวัด แม่ห้องสอนนะครับทางที่ทำการปกครองอำเภอปลายทางสถานีตํารวจภูทรปลายนะครับสถานีตํารวจท่องเที่ยวไม่ห้องสอนรวมไปถึงสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวปลายสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวไม่ห้องสอนนะครับแล้วก็สาขากรมการทร่องเที่ยวแล้วก็หอการค้าเนี่ยก็ได้มีการประชุมนะครับกับผู้เกี่ยวข้องนะครับรวมไปถึทง,ทงทางผู้ประกอบการที่ดำเนินการจัดเรื่องของน้องแก่งไม่น้ำปลายเนี่ย อลองห่วงยางให้นัไปให้มีมาตรฐานนะครับในการดําเนินการนะครับในเชิงของอทั้งเศรษฐกิจสังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะครับในเชิงของ ด้านสังคมเนี่ยเรา,เาพยายามที่จะให้ทางท่านผู้ประกอบการเนี่ยได้สื่อสารกับลูกค้านะักท่องเที่ยวนะครับว่าเข้าไปสู่ในชุมชนแล้วเนี่ยจะต้องแต่งกายให้มิทชิดรัดกุมนะครับมีเสื้อคลุมหรือว่าสวมใส่เสื้อผ้าที่เหมาะสมนะครับเช่นเดินในชุมชนหรือถนนคนเดินต่างๆนะครับเมื่อเสร็จกิจกรรมแล้วแล้วก็ผูกก้ประกอบการทุกรายเนี่ยต้องมีการจดทะเบียนธุรกิจนําเที่ยวและมรคุเทศตามที่กฎหมายกําหนดน,น,นะครับซึ่งจะมีการครอบคลุมเรื่องของการทําประกันให้กับลูกค้าด้วยนะครับตลอดจนกําหนดมาตรการว่า หากมีนักเดวนล่องในล่องปองอย่างจํานวนมากเนี่ยจะต้องมีผู้ดูแลนะครับอย่างน้อย10ต่อหนึ่งนะครับนักเที่ยว10ิบคนก็จะต้องมีหรือนักเเที่ยิบคนไม่เกิน12คนเนี่ยจะต้องมีผู้ดูแล1คนนะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราวางมาตรการไว้รวมไปถึงเรื่องของมาตรการ การเก็บขยะนะครับการที่จะไม่สิ่งทิ้งสิ่งของใดๆลงไปในแม่น้ําหรือพื้นที่ที่เราไปทํากิจกรรมนะครับตลอดจนไม่ส่งเสียงรบก,กวนชุมชนนะครับหรือแม้กระทั่งโรงเรียนที่อยู่ในเขตใกล้เคียงเนี่ยในพื้นที่ของการทํากิจกรรมเนี่ยจะต้องไม่มีการใช้เสียงไม่มีการใช้ลําโพงที่มีเสียงดังเกินไปนะครับแล้วก็ดูแลเรื่องของความปลอดภัยให้ให้กับนักท่องเที่ยวด้วยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เราได้นำาินการมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับจนกิจกรรมนี้ก็ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องจนเห็นเป็นภาพที่เป็นกระแสนในปัจจุบันนี้นะครับก็เชิญเชิญนะครับถือถือว่าเป็นกิจกรรมที่มีความเหมาะสมมากนะครับในในช่วงฤด,ดูร้อนนะครับท่านได้มาท่องเที่ยวที่อำเภอปลายท่านจะได้รับประสบการณ์ที่หลากหลายในเรื่องของประสบการณ์ทั้งอาหารการกินนะครับเรียกว่า อำเภอปลายมีอาหารนานาชาติทุกชาตินะครับอยู่ที่อำเภอปลายนะครับนี่แค่ประสบการณ์เรื่องอาหารยังประสบการเรื่องของอแหล่งท่องเที่ยวต่างๆแล้วมีน้ําตกน้ําปุร้อนมีถ้ำนะครับมีบ่อน้ําแร่นะครับมีสถานที่ท่องเทีย่ยวมีถนนคนเดินนะครับที่จะให้ท่านท่องเที่ยวได้ไม่เบื่อนะครับสามารถมาทํางานแบบเวอร์เคชั่นก็ได้นะครับหรือใครที่ทํางานแบบไฮบริดเนี่ยใช้สถานที่ของอำเภอปลายมามามา,มาท่องเที่ยวแล้วเป็นสถานที่พักผ่อนรวมไปถึง สถานที่ทํางานด้วยนะครับในที่พร้อมกันเนี่ยก็สนใจก็ติดต่อได้ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยทํางานแม่ท้องสอนหรือติดต่อทางเพจของเรานะครับเป็นททสำนักงานแม่สอนนะครับ